การต่อแบบผสมนะครับ ลักษณะการต่อแบบผสมก็คือเขาเอาตัวต้านทานเขาเอาเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยต่อแบบอนุกรมด้วยแล้วก็ต่อแบบขนานด้วยนะครับ ซึ่งการต่อลักษณะนี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะให้กระแสไหลในวงจรมากที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้กระแสไหลในวงจรมากที่สุดแล้วเนี่ยจะต้อง เราต้องทำไงก็คือต้องเอา R เนี่ยครับมาหารกับ x แล้วจะเท่ากับ R หารกับ y ถ้าเอา r หาร x เท่ากับ r หาร y แล้วเนี่ยมันเท่ากันเนี่ยแสดงว่า มีกระแสไหลในวงจรมากที่สุด หรือพูดง่ายๆคือถ้าเราจะหากระแสในวงจรมากที่สุดเนี่ยให้เราใช้สูตรนี้ ถ้าเราจะหากระแสที่ไหลในวงจรมากที่สุดให้เราใช้สูตรนี้นั่นเองนะครับ แต่การที่ใช้สูตรนี้ได้เนี่ยนะครับให้เรามาดูนี่ก่อนครับ ตัวแปรที่เพิ่มเข้ามาคือตัว x กับตัว y นักเรียน x เนี่ยเขาจะแทนด้วยอะไร x เขาจะแทนด้วยจำนวนเซลล์ที่อยู่ในแถว เขาจะแทนด้วยจำนวนเซลล์ที่อยู่ในแถวในแถวในนี้คือ 1 เซลล์ 2 เซลล์ 3 เซลล์ มีได้ทั้งหมด 3 เซลล์ แสดงว่า x ของเราเท่ากับ 3 เนาะ ถ้ามี 3 เซลล์ก็คือแทน 3 เข้าไป ถ้ามี x เซลล์ก็แทน x เข้าไป นะครับ และตัวต่อมาคือ y y คือจำนวนแถว y คือจำนวนแถว ข้อนี้ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3 เพราะว่ามี 1 แถว 2 แถว แล้วก็ 3 แถว นั่นเองนะครับ คือถ้าเราเอาความต้านทานหารด้วยความต้านทานรวมภายนอกหารด้วยจำนวนเซลล์ จะไปเท่ากับความต้านทานภายในหารด้วยจำนวนแถวเนี่ย ถ้ามันเท่ากันเนี่ยแสดงว่ากระแสไหลในวงจรมากที่สุดนั่นเอง และการที่จะได้มาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับ ก็คืออันดับแรกเลย เรามาหา เซลล์ไฟฟ้ารวมก่อน ก็คือการหาเซลล์ไฟฟ้ารวม การหาเซลล์ไฟฟ้ารวมเนี่ยครับ ก็คือหาได้ยังไงนะครับ คือการที่จะหาเซลล์ไฟฟ้ารวมได้เนี่ยครับ เราหาได้จากเท่ากับ xe xe หมายความว่าไงครับ หมายความว่า เนี่ยในหนึ่งแถวเนี่ยของเราเนี่ยมีเซลล์ไฟฟ้ากี่ตัว ถ้ามี x ตัวก็เอา x ไปคูณ e ถ้าข้อนี้มี 3 ตัวก็เอา 3 ไปคูณ e หรือพูดง่ายๆคือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยเอามาบวกกันใช่ไหม อันนี้ e e e บวกกันก็เป็น 3e หรือถ้าเราให้เข้าใจง่ายคือเอา 3 ไปคูณนั่นเอง แล้วก็ของเรามีกี่เซลล์ล่ะ ถ้ามี x เซลล์เราก็เอา x ไปคูณ ถ้ามี 5 เซลล์ก็ต้องเอา 5e 5 คูณ e เนาะโอเค เพราะฉะนั้นคือซิกมา e แบบนี้ แล้วแต่ละแถวมันต้องเป็นไงครับ เท่ากันแสดงว่าซิกมา e เนี่ยเราคิดแค่แถวเดียว เพราะอีก 2 แถวเนี่ยมันขนาน เอามาแค่ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ต่อมาซิกมา r ตัวเล็ก r ตัวเล็กตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องข้างในหนึ่งแถวเนี่ยมันมีกี่ตัวล่ะ ถ้ามันมี x ตัวก็เอา x ไปคูณ r ถ้ามี x ตัวก็เอา x ไปคูณ r เพราะ r ต่อแบบอนุกรมเอามาบวกกันนะครับ และแถว
โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
แต่ละแถวเนี่ยมันเท่ากัน
ยินดีต้อนรับนายสุวัฒน์จิตเพชร
พอเท่ากันปุ๊บเขาก็เลยหารด้วย
ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาท้องถิ่น
y ถ้ามัน y แถวก็หาร y ถ้ามัน 3แถวก็หาร 3
กองส่งเสริมการปกครองท้ องถิ่นและคณะ
มาของเรานะครับก็คือใช้สูตรเดิมคือ I เท่ากับซิกมา E ส่วนด้วยซิกมา R บวกซิกมา R ตัวเล็กนะครับ แต่ทีนี้เมื่อกี้เราซิกมา E เราหาได้แล้วเนาะก็คือ XE นะครับส่วนซิกมา R ซิกมา R ตัวใหญ่มีตัวเดียวก็ใส่ตัวเดียวนะครับ ส่วนซิกมา R ตัวเล็กซิกมา R ตัวเล็กก็คือ XR ส่วน Y ก็ใส่ XR ส่วน Y ทีนี้จากพจน์นี้มาเป็นพจน์นี้ได้ยังไงครับเขาแค่จัดรูปใหม่ครับคำว่าจัดรูปใหม่ก็คือเราจะเห็นว่า x 2 ตัวเหมือนกันใช่ไหมหลักการคณิตศาสตร์เขาดึงตัวที่เหมือนกันเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าครับ ดึงตัวร่วมมาอยู่ข้างหน้า และถ้ามาอยู่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ย <coughs> ถ้าเราไม่ใส่ส่วน r ส่วน x ตรงนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้พจน์นี้ เข้าใจปะเราต้องใส่ส่วน x ไปด้วย เพราะว่าพอ x คูณเข้าไปเนี่ย มันก็เป็น x xr ส่วน x ตัด x หมด มันก็เหลือ r ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องใส่ส่วน x ไปด้วย เพื่อให้ได้เป็นรูปเดียวกัน ใช่ไหมครับ เพราะว่าพอเราเอา x ไปคูณ r มันก็เป็น xr ส่วน x ตัด x หมด มันก็เหลือ r เขาแค่เปลี่ยนรูปจากรูปนี้มาเป็นรูปนี้นั่นเอง เขาเลยใส่ส่วน r เข้าไปนะครับ ตัด r ตัด r ส่วนทีนี้ตัด r ก็เหลือ r ส่วน x นะครับ เราก็จะได้เป็นสมการนี้ออกมาก็คือตัด r ตัด x นี้ไป มันก็ได้เป็น e ซิกมา e ตัวนี้ แล้วก็ส่วนด้วย r ส่วน x บวก r ส่วน y ก็ได้เป็นสมการนี้ออกมา นี่คือสมการหากระแสในวงจรแบบผสม ถ้าจะหากระแสในวงจรแบบผสมก็ใช้สูตรนี้ได้เลย แต่ถ้าจะให้กระแสมากที่สุดเนี่ยต้องหาเอา x หารด้วย r หารด้วย x เท่ากับ r ส่วนด้วย y อ่ะทีนี้เนื่องจากข้อนี้เนี่ยครูไม่ได้เตรียมตัวอย่างมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวพอถึงคาบหน้าเนี่ยเดี๋ยวครูค่อยหาตัวอย่างมาให้แล้วกันนะครับ